สวัสดีครับ เรามาดู การทำสระ อี พี ที่สองครับ จากตอนที่แล้วที่ผมคุยไว้ ในเรื่องของ การทำสระว่ายน้ำ ที่ผมรับปากว่าผมจะพามาดูแนวท่อครับ ถ้าเกิดว่าเราเห็นท่อสีเหลือง ตัวท่อสีเหลืองเนี่ยครับตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นท่อไฟสำหรับทำ ดวงโคมไฟที่อยู่ข้างสระ ส่วนท่อที่ที่เห็น ตัวยาวเนี่ยครับแล้วก็มีหัวขึ้น ทั้งหมดอ่ะสี่หัว หัวเนี้ยหัวตรง หัวท่อตรง เดี๋ยวผมจะพาลงไปดูข้างในครับ อ่า ท่อตัวนี้คือเป็นท่อที่มาจากตัวของกองน้ำเสร็จเรียบร้อย สระลูกนี้เราจะดีไซน์ไว้ทั้งหมดสี่หัวหัวนี้หัวแรกเนี่ยครับจะเป็นหัวสำหรับ สระเด็ก หัวถัดไป ตัวนี้ครับหัวนี้ จะเป็นสำหรับ ในสระ อันนี้คือ เป็นหัวท่อที่ จาก น้ำที่เป็นน้ำดีที่บำบัดแล้ว ที่มีการกรองแล้วครับ ส่งเข้ามาที่สระว่ายน้ำ เราจะเห็น เมนจะมาแค่แค่ตัวเดียวครับอันนี้ผมไล่เมนให้ดู เมนนี้จะออกไปที่ห้อง ที่ห้องปั๊มครับ เราจะเห็นท่อทั้งหมดที่มารวมกันอยู่ตรงนี้ทั้งหมดห้าเส้น ห้าหัวจ่าย สองหัวเนี่ยครับ สองสองหัวเนี้ยสองท่อนี้จะเป็นท่อ สำหรับ surge tank เพราะว่าสระลูกนี้เราทำ surge tank คู่กับ สระว่ายน้ำเลย ส่วนท่อตัวนี้ คือหลังจากที่เรากองกองเสร็จแล้วเนี่ย ส่งกลับเข้ามา สี่หัวที่ผมพูดถึงเมื่อตะกี้ครับ ส่วนท่อนี้ อาจะเป็นสะดืออ่างครับก็คือ จะเริ่มมาอย่างนี้ครับลายจะวิ่งมา อันนี้ก็คือเป็น สะดืออ่างครับ อ่าส่วนตัวนี้จะเป็น vacuum ครับท่อ vacuum ตัวนี้ครับก็คือ จะดูดจากข้างสระครับ แล้วก็เวลาเราทำความสะอาดสระ เขาก็จะมีสายแล้วก็ดึง ทำความสะอาดได้เลยครับ ซึ่งตอนนี้ช่างกำลัง ผูกเหล็ก ชั้นที่สองเพื่อที่พรุ่งนี้เราจะเทปูน จะเห็นว่าตอนนี้ระบบงานท่อเนี่ยเสร็จแล้ว แล้วก็ ส่วนไอ้ตัวสปาเนี่ยท่อสปาที่เราจะทำลูปเนี่ย เขาจะทำตอนที่เขามาเข้าแบบผนัง ถึงจะมาทำ ลูปของสปาเพื่อที่จะทำท่อไม่ว่าจะเป็นท่อเจ็ตคือที่นี่เราจะกำหนดเจ็ตไว้ทั้งหมดหกหัวครับ ก็วันนี้พามาชมแค่นี้ครับ จะเห็นว่าตัวของท่อไฟก็มีการ mark ตำแหน่งไว้เรียบร้อยครับ เดี๋ยว อี พี ที่สามผมจะพามาชมอีกรอบหนึ่ง ว่า เวลาเข้าแบบเข้าแบบยังไงอะไรยังไงครับแล้วก็ จะได้ ทำสระได้ครับ วันนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ